สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางจะพามาเบิ่งแนวบำรุง ปุ๋ยบำรุงแตงโมของฟางนะคะ นี่ค่ะก็คือแนวบำรุงของฟางที่ฟางมีอยู่ตอนนี้นะคะ มื้อนี้ฟางก็จะพาไปฉีดแตงโมค่ะ นี่คือน้ำส้มควันไม้ที่ฟางเคยบอกถึง ที่ฟางใส่ประจำนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว มื้อนี้ฟางก็จะฉีดเป็นอันนี้ค่ะ นี่ ฟางจะเร่งใบและลำต้นค่ะ นี่สูตรนี้นะคะ 30 20 10 ค่ะ นี่ฉีดทั้งใบนะคะ แล้ว <coughs> โอ๊ย แล้วพอไอ้ดอกออกก็จะฉีดตัวนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ฟางก็จะ ส่วนพวกนี้ที่ฟางซื้อมาเนี่ย เอามาบำรุงไอ้องุ่นทั้งนั้นค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ใส่เลย องุ่นบ่เป็นผลก่อน ก็คงสิมาลงกับแตงโมแหละค่ะ แล้วมื้อนี้ฟางก็จะฉีดเป็นยาฆ่าเพลี้ย ยาฆ่าแมลงไปด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าฟางเบิ่งจากสถานการณ์แล้วน้ำส้มควันไม้ฟางเอาหนอนบ่อยู่ค่ะ ฟางก็เลยจะมาฉีดตรงนี้นะคะ นี่เป็นโปรวาโดนะคะ และถังฉีดของฟางก็คือนี่ค่ะ 16 ลิตร ในโปรวาโดนี่บอกว่าฉีดแตงโม ให้ใส่ 6 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะค่ะ แต่ว่าถังฟางมี ถังของฟาง 16 ลิตร ฟางเลยจะใส่ประมาณ 4 กรัม ฟางน่าจะต้องผสมสองถังก็เลยมีสี่ซองค่ะ ส่วนแนวที่ฟางจะต้องตวงปุ๋ยของฟางค่ะ อันนี้ก็คือ 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณ 5 กรัมถึง 5 กรัมค่ะ อันนี้หนึ่ง สาม สี่ ห้า ไปเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แนวตวงปุ๋ยฟาง ฟางก็จะพามาปรุงใส่ในนี้เลย เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำ ปุ๋ยนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟางก็ใช้ตรงนี้ อันนี้จะอยู่ที่ 5 กรัมนะคะ นี่ ฟางจะใส่ไปช้อนหนึ่งแบบนี้ค่ะ เอา เดี๋ยว <laughs> ยังบ่ทันได้เปิดดีเลย นี่ ช้อนหนึ่งแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ก็จะใส่อยู่แค่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ใส่นี่แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีนี่นะคะ โปวาโดของเฮาค่ะ ขออนุญาตเก็บนี่แป๊บนึงค่ะ ว่าละ ซุปีฟางก็จะบ่ได้ฉีดอันนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้มันเหลือจากองุ่นของฟางเนาะค่ะ ฟางเลยเอามาใส่ดีกว่า ดีกว่าจะให้เหลือทิ้งแล้ว อันนี้ฟางก็ฉีดบักม่วงมาก่อนค่ะ ฟางขอไปเอากรรไกรแป๊บนึงค่ะ เอามาค่ะ คลิปเรียวสุดๆแล้ว อันนี้ต้องใส่หน้ากาก ใส่ป้องกันตัวเองดีๆเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นยาฆ่าแมลงเนาะ ค่ะ มาค่ะ ก็จะใส่ไปเลยสองซองนะคะ เทให้หมด มือฟาง <coughs> เดี๋ยวฟางไปใส่ถุงมือทีหลัง ตอนนี้ฟางไม่ได้สัมผัสโดยตรง บ่เป็นหยังค่ะ อีกซองหนึ่งเนาะ <laughs> เหี่ยบ่เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะเหี่ยเอานะเนี่ย ค่ะ ค่ะ แตงโมฟางกำลังจะแตกใบเนาะค่ะ แตกยอด แตกหยัง ฟางก็เลยต้องบำรุงสักนิดนึง แล้วก็ต้องฉีดอันนี้ด้วย ตอนแรกว่าจะบ่ใส่ ก็บ่ได้อยากใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะค่ะ เฮาปลูกปลอดสาร เอาบ่อยู่อีหลีค่ะ เอาบ่อยู่เลย หนอนเอย แมงเต่าทองเอย มากันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ฟางก็เลยอยากจะมาบอกนะคะ เดี๋ยวฟางจะพาไปฉีดอีกทีหนึ่ง ฟางขอเอาน้ำไปใส่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งตอนไปฉีดแตงโมนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะมาบอก โอ๊ย <laughs> มาบอก มาแนะนำนะคะ ว่าฟางใส่อีหยังนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องไปก่อนนะคะ เจอกันกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มีหยังสงสัยกะถามฟางได้เด้อค่ะ